วัตถุดิบปรับขึ้นราคา แล้วต้องเปลี่ยนวัตถุดิบต้องคำนึงถึงอะไร
ต้องคำนึงถึงลูกค้าเป็นหลักอันแรกนะคะ ความรู้สึกของคนกินต้องสำคัญเสมอ แต่ในมุมของเราที่เราทำขนมขายเนาะเราก็ต้องการกำไรที่เราอยู่ได้นะคะ ลูกค้าก็ happy ถ้าเป็นตัวชมดจะเวลาเริ่มหรือเวลาจะปรับเปลี่ยนสูตรอะไรทุกครั้งเลยค่ะ ก็จะมีการที่จะเอาวัตถุดิบตัวนั้นเนี่ยมาเทียบเคียงก่อนมาเทียบเคียงว่าเอ้ยมีความเป็นไปได้มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ อันที่สองก็คือทดลอง แต่ก่อนจะไปทดลองเนี่ยก็คือจะไปลองคิดต้นทุนคร่าวๆก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราจะเปลี่ยนตัวนี้จริงๆอ่ะต้นทุนตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนวัตถุดิบเนี่ยมันพอที่จะปรับเปลี่ยนได้ไหมในสิ่งที่เราคิดไว้ในหัว ก็จะไปคิดต้นทุนเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะไปทำนะคะพอเราทำแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งอยากที่จะบอกทุกคนเลย ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปคือบางทีเรากินเอง ชิมเองกันในวงที่เรามีอำนาจในการในการที่จะเปลี่ยนก็คือบางทีก็เป็นตัวเราบางทีก็เป็นคนในครอบครัวแล้วก็ทุกคนก็เห็นว่าจะเปลี่ยนโดยที่อย่างที่บอกว่าข้อแรกคืออยากให้นึกถึงลูกค้า ถ้าถามตัวเชมดนะ เป็นเชมดเชมดจะให้ลูกค้าช่วยชิม แล้วบอกว่าเออเรามีการปรับสูตรชอบสูตรไหนไม่บอกเขานะว่าเราปรับอะไร ไม่ใช่แบบบอกว่าเออเนี่ยเรากำลังลดต้นทุนอยู่ไม่ไม่ต้องพูดนะคะ ก็คือให้เราบอกว่าเนี่ยเรามีการปรับปรุงสูตรอยากให้มันดีขึ้นอยากให้แบบกินแล้วชอบตัวไหนนะคะ อาจจะเป็นแค่แบบช่วยชิมให้หน่อย อาจจะติดตัวอย่างที่หนึ่ง สอง สามหรือ เอ บี ซี อะไรก็ว่าไปนะคะเออแล้วก็ให้เขาช่วยชิมเพราะเขาเป็นลูกค้าใช่ป่ะให้เรานึกถึงเขาก่อน เวลาเราชิมปุ๊บให้เราเอ่อลองวิเคราะห์ดูต่อว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าไอ้สูตรที่เราอยากจะไปเนี่ยมันพอมีความที่จะเป็นไปได้ ถึงอาจจะอร่อยน้อยลงนิดนึงนะคะแล้วจำเป็นที่ต้องปรับจริงๆด้วยตรึงราคาขายที่เท่าเดิม ก็ส่วนตัวอยากให้ลูกค้าตัวจริงเนี่ยเป็นคนชิม อย่างน้อยเนี่ยได้ feedback มาเวลาเราเปลี่ยนปุ๊บอะเราก็จะมั่นใจในการที่จะเปลี่ยนแล้วก็อยู่ในมุมมองที่ลูกค้ารับได้ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ให้คำนึงถึงหลักๆเลยคือเรื่องลูกค้าอันที่สองก็คือเรื่องต้นทุนที่เรายังอยากได้ในใจไม่ใช่แบบว่าปรับไปจนเสร็จแล้วอ๋อสรุปว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนะคะ หรือผิดเพี้ยนไปจากเดิมเยอะมากมันเหมือนกับเราเราเข้าใจทั้งสองคนคนหนึ่งก็ลูกค้าคนหนึ่งก็ตัวเรา อยากให้เริ่มต้นแล้วก็ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะ ให้ทำแบบนี้ทุกๆครั้งค่ะ